สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ไปเก็บหอยเชอรี่มาเด้อค่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เดี๋ยวสิต้มเพิ่นแกะตาแกะหยังออก คั่นเกลือคั่นบักนาวดีๆ เอาไปผัดกะเพราก็ได้นะคะ เอาไปก้อยหอยก็ดีพี่น้อง ของแซ่บ อาหารตามธรรมชาติบ้านเรานะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นาเนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังสิเฮ็ด อยู่บ้านก็อยู่ซื่อๆ ออกมานาเก็บหอย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เดี๋ยวขออนุญาตดังไฟก่อนเด้อพี่น้อง สิลวกหอย ขอฝากช่องมลฤดีซียูด้วยนะคะ มือใหม่หัดทำค่ะ ติชมมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ